วันนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี ลงพื้นที่ผลักดันกระท้อนพิกุลทอง เพื่อขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ณ สวนลุงเฮีย ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โดยกระท้อนต้นแรกของสวนลุงเฮียนั้น ปลูกมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ หรือประมาณ ห้าสิบแปด ปีแล้วค่ะ มีจุดเด่นคือผลใหญ่ เปลือกบาง ผิวขรุขระ สีเหลืองเข้ม รสชาติหวานฉ่ำ ปุยหนานุ่มฟู เป็นไม้ยืนต้นที่เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย มีการดูแลรักษาง่าย และให้ผลผลิตได้ไวสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับปลูกเชิงเศรษฐกิจ สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ส่วนผลผลิตจะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปีค่ะ กระท้อนพิกุลทองมีลักษณะโดดเด่น ทั้งด้านคุณภาพ รสชาติ และเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศและดินทำให้ผลผลิตแตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจนค่ะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีของเราจะยกระดับคุณภาพสินค้า และสร้างคุณค่าเชิงเศรษฐกิจผลักดันกระท้อนพิกุลทองเข้าสู่กระบวนการขอขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และเพิ่มโอกาสทางการตลาดได้ทั้งในและต่างประเทศค่ะ ผู้ที่สนใจกิ่งพันธุ์สามารถติดต่อได้ตามที่ขึ้นไว้นี้เลยค่ะ และก่อนกลับเจ้าของสวนยังมีความปีนต้นชมพู่มะเหมี่ยวมาให้เราได้ชิมเป็นของแถมอีกด้วยนะคะ เรียกว่าใจดีสุดๆไปเลยละค่ะ